ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk About Movie ช่องนี้มีหนังน่าสะสมให้นักสะสมทุกท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการ และยังเป็นอีกทางเลือกที่ใช้ทุกท่านได้หาหนังดีๆมาไว้ในคอลเลกชัน ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หรือปี หนึ่งเก้าแปดสี่ และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นภาพยนตร์ทางฝั่งฮ่องกง และเป็นหนังสยองขวัญแฟนตาซี และถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์ก่อนกำเนิดผีกัดอีกัดตอบด้วยครับ ภาพยนตร์ที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้ เป็นภาพยนตร์ที่น่าที่จะหามาชมหามาเปิดดูที่บ้าน ย้อนระลึกถึงความหลัง และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังรวบรวมยอดฝีมือจากทางฝั่งเกาะฮ่องกงไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นหงจินเป่า ลิกกี้เหลา ผู้ให้กำเนิดผีกัดอีกัดตอบ แล้วก็นักแสดงอย่างหลินเจิ้นอิง แล้วก็ถังเว่ย ถือว่าเป็นผลงานที่พวกเขาสร้างสรรค์ออกมา ดูทุกครั้งก็ยังรู้สึกสนุกกับมันอยู่ครับ ภาพยนตร์ที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้คือภาพยนตร์เรื่องอำให้ดีผีชิดซ้าย HOCUS POCUS ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ภาพยนตร์แนวสยองขวัญเป็นภาพยนตร์แนวต้นกำเนิดของผีกัดอีกัดตอบ และเป็นผลงานที่หงจินเป่าเขามักถนัดมักจะถนัดกำกับหนังแนวนี้ไม่ว่าจะเป็น Spooky Encounter และอีกหลายๆเรื่องในเครดิตของหงจินเป่า และบริษัทโบโฮฟิล์มของหงจินเป่ามักจะสร้างหนังแนวผีกัดออกมา ครองใจตลาดแฟนหนังแนวนี้ในยุค แปดสิบ เข้ายุค เก้าสิบ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคณะงิ้วคณะหนึ่งที่เปิดการแสดงจนโด่งดังมีชื่อเสียง แต่พวกเขาหารู้ไหมว่าใต้ถุนที่พวกเขาเปิดการแสดงงิ้วอยู่นั้น มีกระดูกของอดีตฆาตกรโรคจิตโจรปล้นสะดมของชาวบ้านอยู่ใต้โลงงิ้วที่พวกเขากำลังเปิดการแสดง พร้อมกับกระดูกของบริวารของผีร้ายที่ฝังรวมกันอยู่ ที่มีความพยาบาทและอาฆาต พร้อมกับวิญญาณของบริวารที่ผูกพยาบาทที่จ้องที่จะล้างแค้นมนุษย์ให้ได้ โดยวิธีใดวิธีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการหลอก หรือว่าการที่ปั่นป่วนให้มนุษย์ฆ่ากันเอง หรือทำร้ายกันเอง แต่หนึ่งในนั้นก็ยังมีกระดูกของผีน้อยที่คิดดีทำดีที่กำลังจะถูกปลดปล่อย และจะได้ไปผุดไปเกิด ที่แทรกระหว่างกลางวิญญาณร้ายทั้งหลาย แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับคณะงิ้ว เมื่อหนึ่งในลูกศิษย์หรือนักแสดงในคณะงิ้วได้ไปทำการล่วงเกินอัฐิและกระดูกเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัว เรื่องร้ายๆภายในคณะงิ้วนี้จึงเกิดขึ้นแต่ละวันโดยไม่รู้สาเหตุ กลุ่มนักแสดงของคณะงิ้วการทำร้ายร่างกายกันของกลุ่มนักแสดงงิ้วโดยไม่ทราบสาเหตุ พวกเขาจึงพร้อมใจกันที่จะสืบหาความจริง โดยมีหัวหน้าคณะงิ้วที่มีวิชาอาคมแกร่งกล้านำลูกคณะสืบหาความจริงให้ได้ และพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขากำลังผจญอยู่กับผีร้ายที่ร้ายแบบสุดๆ พวกเขาต้องร่วมมือกันหยุดผีร้ายก่อนที่คณะงิ้วนี้จะพบแต่เรื่องร้ายๆและก่อนที่จะสายเกินไป อย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องอำให้ดีผีชิดซ้ายมาชมกันที่บ้านครับ สิ่งที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คงเป็นฉากที่คณะงิ้วคณะนี้แต่งตัวเป็นแปดเซียนปราบผี มันยังอยู่ในความทรงจำของผมและผมอยากให้ทุกท่านลองไปหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชม ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้ลิกกี้เหลามาเป็นผู้กำกับภาพ และหงจินเป่ายังอำนวยการสร้างอีกเรื่องนี้ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดในปีนั้นในสาขาการต่อสู้ฉากแอคชั่นยอดเยี่ยมหรือการดีไซน์ฉากแอคชั่นยอดเยี่ยมอีกด้วยภาพยนตร์เรื่องอำให้ดีผีชิดซ้าย HOCUS POCUS ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นำแสดงโดยหลินเจิ้นอิง ถังเวย หลังซาน โฮไคโล อลิสเหลา และร่วมด้วยอูหมา และคนที่แต่งตัวเป็นผีในภาพยนตร์เรื่องนี้คือเหยินเปียวออกแบบการต่อสู้โดยหงจินเป่ากำกับการแสดงโดยหยวนซังซิน ปีที่ออกฉายครั้งแรกคือ สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หรือปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่ประเทศไทย สำหรับท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการแล้ว ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมติดกระดิ่ง เพื่ออัปเดตข่าวสารของทาง Talk About Movie Channel ดูหนังฟังเพลงแล้ว ยังไงอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ดูหนังดูละครและย้อนมองดูตัวเราเอง ชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลยิ่งนัก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Talk About Movie by Samuel.